หน้าดำ ทีมงานพอมินนี่ น้องโตโน่ มาดามเอื้อยกำลังช่วยกัน ขุด ขุดสิปลูกอะนะ ปลูกข้าวโพดพี่น้อง ส่วนข่อยบ่ ส่วนข่อยก็มาฮุบขี้ มากำขี้ ใส่ฝุ่นข้าวโพดพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดียามแลง งามแหน่แต่สองคู่นี่ บ่ได้ใส่ถุงมือนะเจ้าเอ้ย สดสด ส่ำสิงามเนาะข้าว ข้าวปีสิมานี่ส่ำสิงาม ขนาดก็เฮ็ดแท็งน้ำอยู่ แท็งน้ำก็แบบสิซื้อแท็งมา บ่ได้เอาแบบบ่ได้ก่อแบบสาคร <coughs> ก่อแบบนั้นเป็นตาย้าน เห็นมันระเบิดตอนน่ะ ใจลบเลย ใจผวายามดึกดึกดื่นดื่น ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นครั้งแรกของเราที่เราปลูก ที่ผ่านมานะ มีแต่ปลูกกับเฒ่าแม่ล่ะ ปลูกไว้ในคอกควายเด้อก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยัง ยามเก็บแล้วก็เก็บ บ่เคยปลูกแบบนี้จักเทื่อ ก็ครั้งแรกแล้วก็ปีแรก ก็ภาวนาให้ผลผลิตออกมาแบบ อ่า แบบสมหวัง เพราะปีหน้าจั่งสิได้มีกำลังใจเฮ็ดอีก แต่ก็สิได้เฮ็ดทุกปีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ดีมีแรงเนาะ ปลูกพอได้กิน แล้วมันบ่งาม หกคู่ด้านหลังน่ะมันบ่งาม ก็เลยสิปลูกใหม่ สิปลูกใหม่อีกไร่หนึ่ง ซื้อมาใหม่อีกในข้าวโพดก็ได้ เอื้อยไปแม่ไปเอาน้ำอีเอื้อย กูแช่ไว้แล้วแหละน้ำก็ได้ เย็นแล้วแหละ กูน่าสิแช่ช่องแข็งไปเลย ฝุ่นก็เอาลงใส่เหง้ามันโลดเดะ ขี้งัว ใช้โซลาร์เซลล์ มาใส่น้อง ฮะ อีเอื้อยไปแล้วเด้ ใส่ ใส่ใส่เหงาใส่เหงามาเลยเฮานะ เนาะ ขี้งัวพี่น้องขี้งัว โอ้เจ็บมือเด้ แตนต่อแล้วเจ็บมือจะเป็นซาก ต้องอดต้องทนกดดันเก็บมันเอาไว้ เวลามีใจก็ทุกข์ร้อนแรงขึ้นทุกที ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำ บอกให้ร้ายทุกทีที่เจอกัน ยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆ ฉันมองทำยังไง ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม ยังทำร้ายหัวใจ ยังทารุณ ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิได้แต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่แม่นง่ายๆนะจ๊ะ ล่าสุดมักอึข้อยก็ออกแหละ มันสิลามเครือบางเด้อเนาะบัดนี้เนาะ ลามเครือแตกแตนไปทั่วทีปแล้วซะเนาะ พี่น้องป้องปาย เก็บไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ